สบายดีพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้พี่น้อง พอดีว่าไอ้เครื่องไอ้เจ้าตัวนี้นะพี่น้อง คือน้ำมันเลี้ยงโซ่มันไหลไม่ค่อยดีพี่น้อง ผมก็เลยสั่งไอ้ของไอ้ new west 488 มาพี่น้อง คือไอ้เป็นหยังคือผมคือสั่งของ new west วะที คือมันไหลดีพี่น้อง มันไหลดีแบบห่วย คือจังฝนตกพายุเข้านี่แหละพี่น้อง บึมบึมเลยแล้ว แบบนั้นเลยนะ นี่พี่น้อง อันนี้มันเป็นไอ้รุ่นไอ้ของไอ้3800นะเนาะ ก็คือไอ้ ของไอ้น้ำมันเลี้ยงโซ่3800ทั่วไปน่ะ มันไหลบ่ค่อยดีพี่น้อง แต่ถ้าเป็นของไอ้ new west นี่เนาะ อันนี้ของ new west 488 ได้นี่ มันไหลดีพี่น้อง ผมก็เลยสิเอามาเปลี่ยนใส่ไอ้ตัวนี้ลองเบิ่ง ว่ามันสิไหลดีบ่นะ มันสิเข้าล็อกบ่ เพราะว่าอะไรไอ้ตัวนี้ไอ้พวกเฟืองพวกปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่อะไรพวกนี้นะพี่น้อง คือมันสามารถใช้ร่วมกันได้กับไอ้รุ่น3800นะพี่น้อง อ่ะ เบิ่งกันเลยพี่น้องว่ามันสิเป็นอะไร คือผมถอดผมอิหยังเรียบร้อยแล้วล่ะแต่อันนี้ผมประกบเข้าไปซื่อๆมาเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ ผมถอดไอ้อันนี้ไว้เหมือนอะไรพี่น้องเลย ลองดู ว่ามันสิเป็นแนวใด นี่พี่น้อง คือจังไอ้อันนี้ก็ ใช้ของ3800ได้พี่น้อง มันต่างกันแค่ไอ้อันนี้แหละพี่น้อง อันนี้เนี่ย แต่พูดถึงว่าไอ้เปลี่ยนใส่จานไอ้ ถ้วยคัดไอ้ของไอ้3800ก็ น่าจะได้อยู่แหละพี่น้อง คิดว่านะ เพราะว่าอันนี้มันก็ คือกันกับไอ้3800นะเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง ผมถอดไว้แล้วแหละผมขันบ่ได้ขันแน่นหรอก อยากให้พี่น้องเบิ่งนะว่า อะไหล่รุ่นนี้ ไอ้ปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่รุ่นนี้นี่ มันใช้ร่วมกันได้พี่น้อง ถอดออกเลย นี่พี่น้อง เทียบให้เบิ่ง คือการเป๊ะ นี่อันนี้ของไอ้ new west 488 อันนี้ของติดมากับเครื่องน้ำมันมันไหลบ่ค่อยดีพี่น้อง อ่ะใส่เบิ่งเลยบัดนี้ ถอดออกแล้วก็ใส่เข้า ใส่เข้าแล้วก็ถอดออก แต่ว่าไอ้แรกๆมันสิ ถอดยากจังหน่อยพี่น้องอันนี้นะ ไอ้น็อตไอ้ตัวนี้กับตัวนี้นะถอดยากยากพี่น้อง ต้องระมัดระวังนะเด้อ ผมก็ เกือบหวาน เกี่ยวเกือบหวานพุ่นละ ขันก็บ่ต้องขันแน่นหลายหรอกพี่น้องเอาแค่ตึงมือพี่น้อง เอาแค่ตึงมือก็พอ
แม่เหรอ ไม่ไม่ไปเลย
ขันแน่นหลายมันสิถอดยาก เอาแค่ตึงมือ
ตอนนี้ฮะเลี้ยงปลาทูเน่า แม่เสร็จแล้ว
โอเคพี่น้อง เรียบร้อยใส่ได้พี่น้อง ได้ ผมสิใส่บาร์แล้วก็ใส่โซ่แล้วก็สิไปลองเบิ่งว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันสิไหลดีอีหลีบ่ มาพี่น้อง มาพี่น้องบัดนี้มาลองเบิ่ง ว่ามันจะ ไหลโจกโจกคือจังเขื่อนแตกบ่ โอ้ไหลดีขนาดพี่น้อง ไหลดีสมคำล่ำลือพี่น้องน้ำมันไอเลี้ยงโซ่ของไอ new west 488นะพี่น้อง คือไอถ้าน้ำมันเลี้ยงโซ่ไอของผู้ใดพี่น้องไอที่เป็นไอบอดี้ไอ3800นะพี่น้อง ถ้ามันไหลบอดีเนี่ยเปลี่ยนใส่ของ new west 488เลยเด้อพี่น้องเด้อ ไหลดีแน่นอน ก็ถ้าว่าเสื้อพี่น้องซื้อมาใส่ลองเบิงบ่แพงดอกพี่น้อง65 บาทเอง ก็คือไอ้ที่ผมบอกคลิปก่อนแหละคือน้ำมันเลี้ยงโซ่เนี่ยพี่น้อง มันก็มีส่วนนะพี่น้อง ที่ทำให้เครื่องมัน แรงหรือไม่แรงก็มีส่วนเหมือนกันนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าน้ำมันเลี้ยงโซ่มันไหลนี่มันเสียให้โซ่นี่ไหลลื่นพี่น้อง แล้วก็มันก็ไม่กินกำลังเครื่องด้วยนะเนาะ แต่ถ้าน้ำมันเลี้ยงโซ่บ่ไหลหรือ มันบางคนก็มาหยอดบีบใส่แบบนี้เนี่ย แบบนั้นมันก็ บ่ค่อยดีอ่ะพี่น้อง กับอีกอย่างหนึ่งกับน้ำมันเลี้ยงโซ่ถ้ามันไหลดีเนี่ยมันช่วยถนอมโซ่ด้วยนะพี่น้องคือให้มันสึกหรอช้าลงนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องสั้นๆ ไม่แม่นหยังเนาะบัดนี้ <laughs> เป๊กเป๊กเป๊กว่าสั้น นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพี่น้องสั้นๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องเด้อ อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมสิไปล่องไปตัดไม้ให้เบิงว่าน้ำมันเลี้ยงโสมันสิ ไหลดี ขนาดไหนแต่อันนี้ผมทดลองคร่าวๆนี่โอ้ไหลจากๆเลยพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ซ้ำนี่ละสำบายดี